มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นสาย VI นะครับ ถามว่า Margin of Safety เนี่ยคืออะไรแล้วก็คำนวณยังไงนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเผยวิธีการคำนวณ Margin of Safety ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญของความสำเร็จของนักลงทุน VI เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดร.นิเวศ วอร์เรน บัฟเฟตหรือว่าปีเตอร์ลินหรือว่าอาจารย์เบนจามินเกรแฮมนะครับที่เป็นอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนะครับผมวิธีการคำนวณ Margin of Safety นะครับ ข้อที่1นะครับก็คือเราเนี่ยต้องหา Fair Value หรือว่าราคาเหมาะสมของหุ้นนั้นๆ ให้ได้แล้วก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับผม จากที่ได้ราคา Fair Value มาแล้ว Margin of Safety เนี่ยก็หลังจากที่เราหา Fair Value มาได้แล้วนะครับ เราก็นำ Fair Value หรือว่าภาษาไทยก็คือราคาเหมาะสมนะครับของหุ้นนั้นๆ ที่ถูกต้องด้วยนะครับ ก็เอามาทำตามสูตรด้วยตัวเลขตุ๊กตานะครับผม ถ้าเราอยากได้ Margin of Safety 30%ก็คือเอาราคาเหมาะสมนะครับ สมมุติหุ้น A ราคาเหมาะสม 16 บาท เราก็เอา 16 บาทนะครับ คูณด้วย 0.7 นะครับ ก็จะได้ราคา Margin of Safety 30%ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำต่อไปก็คือ ถ้าจะเอา Margin of Safety นะครับ 40%ก็คือเอาราคาเหมาะสมนะครับของหุ้น A เนี่ยก็คือสมมุติว่า 16 บาทก็ได้ เอามาคูณนะครับ 0.6 นะครับผมก็จะได้ที่ราคา Margin of Safety 40%นะครับผม แล้วพีคสุดที่วอร์เรน บัฟเฟตชอบใช้นะครับ แต่ผมว่าส่วนมากเนี่ย เราก็เอาแค่ Margin of Safety 30% 40%นี่ก็ถือว่ามากแล้วนะครับสำหรับหุ้นไทยในเวลานี้ไม่ต้อง fix อะไรขนาดนั้น ก็คือที่พีคสุดนะครับก็คือ Margin of Safety 50%สูตรก็คือเอาราคาเหมาะสมนะครับ เอา 15 คูณด้วย 0.5 นะครับ ก็จะได้ราคาเหมาะสมมาที่ Margin of Safety 50%นะครับ ก็คือทำตามตัวเลขที่ผมทำไว้ก็คือ Fair Value นะครับ คูณด้วย 0.7 แล้วก็เท่ากับ Margin of Safety 30%นะครับ แล้วก็ Fair Value คูณด้วย 0.6 เท่ากับ Margin of Safety 40%ส่วน Margin of Safety 50%ก็คือ Fair Value คูณด้วย 0.5 นะครับผม ก็แค่นี้ก็จะได้วิธีการคำนวณ Margin of Safety แบบง่ายๆนะครับ ส่วนใครที่สนใจวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นแบบง่ายๆ แล้วก็ตรงเป๊ะนะครับผม ในคอร์สผมจะมีนะครับ ชื่อว่าคอร์สสอนเล่นหุ้นสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบว่าสนใจคอร์สนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาได้ในเพจนี้เลยนะครับ เพจครูปีเตอร์นั่งทำเงินด้วยธุรกิจยุคดิจิตอลแล้วก็add ไลน์มาได้ที่นะครับ เป็นเบอร์นะครับ 315 0066 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูปีเตอร์ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ